มาดูทศนิยมกับเศษส่วนนะครับ บทที่สี่แล้วนะฮะโอ้ เรามีหกบทนะฮะ อ่ะมาดูบทที่สี่เรานะครับก็ ทบทวนเรื่องของค่าประจำหลักของเลขทศนิยมนะครับ ตัวนี้มันเป็นหลักร้อยใช่ไหมหลักร้อยค่าประจำตำแหน่งมันคือสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย นะฮะคูณร้อยไปถ้าหลักสิบก็คูณสิบถ้าหลักหน่วยให้คูณหนึ่ง ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งให้หารด้วยสิบ หนึ่งสิบไปคูณ ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่สองก็คือหนึ่งส่วน สิบกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนร้อยไปคูณ นะครับประมาณนี้ ถ้าทศนิยมตำแหน่งที่สามก็หนึ่งส่วนอะไรครับ หนึ่งพันไปคูณ นะตัวอย่างเช่นเรามีเลขอะไร ห้าร้อยสิบแปดใช่ไหมห้าร้อยสิบแปดตัวนี้ ห้าร้อยสิบแปดจุดเจ็ดสี่หก ทำเป็นหลักร้อยก็คือ ห้า ก็คูณสิบกำลังสอง หนึ่งอยู่หลักสิบก็คูณสิบไปเฉยแปดอยู่หลักหน่วยก็คูณหนึ่งไป ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเจ็ด เจ็ดต้องคูณหนึ่งส่วนสิบ ทศนิยมตำแหน่งที่สอง สี่ต้องคูณอะไรครับหนึ่งส่วนร้อย ทศนิยมตำแหน่งที่สามคือเลขหก หกต้องคูณหนึ่งส่วนพันนะครับ หกต้องคูณหนึ่งส่วนพันประมาณนี้ พอเข้าใจไหมครับ แล้วจากนั้น อืมอืมอันนี้คือโน้ตไว้นะฮะพอเข้าใจเนาะ นะสิบกำลังหนึ่งก็คือสิบ สิบกำลังสองคือร้อย สิบกำลังสามคือพัน สิบกำลังลบหนึ่ง หนึ่งส่วนสิบ สิบกำลังลบสอง หนึ่งส่วนร้อย สิบกำลังลบสามก็คือหนึ่งส่วนพัน ถ้ากำลังติดลบคือหนึ่งส่วนเป็นทศนิยมนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ถ่วงรูปแล้ว จงเขียนทศนิยมดังต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของการกระจายนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กระจายยังไง ก็คือหนึ่งคูณกับ อันนี้ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือ เลขหนึ่งก็หนึ่งส่วนสิบใช่ไหม แล้วก็สองคูณกับหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง นะครับโอเคไหม ตำแหน่งที่สองคือสิบกำลังสอง ข้างล่างนะข้างล่าง หนึ่งส่วนสิบกำลังสอง สิบห้า ก็คือ เลขสิบเอ่อเลขหนึ่งก็คือฐาน หลักสิบใช่ไหมคูณสิบ เลขห้าหลักหน่วยก็คูณหนึ่ง แต่ว่าเลขแปดเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สามก็คูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสาม นี่คือการกระจายนะฮะกระจายเป็นอยู่เนาะ ต่อมาสองร้อยก็สองนี่ก็คูณสิบกำลังสอง ส่วนสี่นี่ให้คูณอะไรครับ สี่ต้องคูณกับ หนึ่งนะครับอ่ามันเป็นหลักหน่วยใช่ไหม หลักหลักสิบไม่มีช่างมันเป็นศูนย์ปล่อยไปนะครับ เลขสามก็เป็นหลัก ทศนิยมตำแหน่งก็หนึ่งส่วนสิบ เลขหกเป็นตำแหน่งที่สองนะทศนิยมตำแหน่งที่สองคือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหรือสิบกำลังสองแหละหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง แล้วก็เลขสี่คือหนึ่งส่วนสิบกำลังสามนะครับเพราะว่าเป็นหลักทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับ อันนี้คือการกระจายนะครับคราวนี้เปลี่ยนจากกระจายให้เป็นทศนิยมได้ไหมได้นะครับไม่ยาก เฮ้ยมาส่วนเลย <laughs> เออถ้าหนึ่งส่วนสิบนี่คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมก็เลยเป็นสาม อันนี้เลขห้าคือทศนิยมตำแหน่งที่สามนะฮะแล้วแสดงว่าตำแหน่งที่สองไม่มีให้เป็นศูนย์นะครับ ก็เป็นสามศูนย์ห้า และทศนิยมตำแหน่งที่สี่นะครับก็คือสองนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมา B ของเราคือแปดสิบ นะฮะแปดสิบก็คือเฮ้ยแปดร้อยไม่ใช่เหรอ อันนี้ผิดใช่ไหม ต้องเป็นแปดร้อยนะฮะแล้วสิบกำลังสองก็แปดร้อยเนี่ย ต้องเป็นแปดร้อยจุดอะไรครับ อันนี้ตำแหน่งที่สามคือเลขหนึ่งแสดงว่าตำแหน่งที่หนึ่งไม่มีตำแหน่งที่สองไม่มีตำแหน่งที่สามคือเลขหนึ่ง และตำแหน่งที่หกคือเลขแปดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตำแหน่งที่หกคือเลขแปดจบหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ประมาณนี้นะครับ ต่อมา เก้าอันนี้สิบกำลังสองเนี่ยใช่เลยชัดเจนเก้าร้อย อันนี้หลักสิบก็ห้าสิบ สองก็เป็นหลักหน่วยไปนะครับ อืม แล้วก็เลข ศูนย์จุดอะไรฮะ ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับคือเลขสองทศนิยมตำแหน่งที่สามคือเลขสี่ เลขหนึ่งไม่มีนะครับทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งไม่มีให้เป็นศูนย์ไป พอเข้าใจไหมครับนี่คือการกระจายไม่ว่าจะให้หาทศนิยมหรือจะให้หากระจายออกมาก็ได้นะครับ ถ้ามีคำว่าค่าของเลขห้านะครับ ก็คือค่าจริงๆของมันคือเลขอะไร นะจุดเก้าห้าก็คืออะไรครับค่าประจำตำแหน่งคือเลขห้าคูณกับอะไรครับเลขห้าคูณกับสิบกำลังหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง หรือเท่าไหร่ฮะศูนย์จุดศูนย์ห้าแหละ นะค่ามันเลขห้าคือศูนย์จุดศูนย์ห้า หนึ่งส่วนร้อย ต่อมาเลขห้านี้ เลขห้านี้มันคือตำแหน่งที่อะไรฮะ มันคือตำแหน่งที่สี่ใช่ไหม ทศนิยมตำแหน่งที่สี่ หนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ เลขห้านี้ก็เป็นหลักหน่วยคูณหนึ่งครับ ก็เป็นห้าครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้ก็ทศนิยม ศูนย์จุดศูนย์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 ห้า นะครับ ตำแหน่งที่สี่คือห้า ประมาณนี้ <laughs> พอเข้าใจไหมครับ อ่าโอเค ผ่านเนาะ เดี๋ยวมีการบ้านให้ทำนะฮะ เออ นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ ค่าประจำหลักของเลขแปดทำยังไง ค่าประจำหลักของเลขแปดใช่ไหมเลขแปดของมันคืออะไร เอาเฉพาะค่าประจำหลักมันก็คือ สิบยกกำลังนะฮะ อ่า มันเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง นะ ก็สิบกำลังลบหนึ่งหรือหรือหนึ่งส่วนสิบไปแหละ เลขแปดนี้ตำแหน่งที่อะไรหนึ่งสองสามสี่นะฮะ ก็หนึ่งส่วนสิบกำลังสี่ เลขแปดนี้หลักสิบนะ ก็คูณสิบ คูณสิบไป พอเข้าใจไหมครับ ก็เดี๋ยวไปทำการบ้านได้เลยไม่ยากเนาะข้อนี้เช่น เอ่อในการบ้านมีหนึ่งสองสามสี่ฮะ เอาถึงสี่นะฮะสี่ข้อนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะฮะไปลองดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูสักข้อนะฮะ การบ้านนะฮะหนึ่งสองสามสี่เลยนะฮะ ทำให้ดูสักข้อนะฮะ เนี่ยโอเคเช่น รูปกระจายนะฮะก็เป็นอะไรครับรูปกระจายเนาะก็เจ็ดคูณอะไรนะ คูณหนึ่ง บวกอะไรครับ สามคูณกับหนึ่งส่วนอะไรฮะสิบ บวกกับสองคูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสองเพราะตำแหน่งที่สอง ส่วนยมตำแหน่งที่สามคือเลขเก้า เก้าคูณกับหนึ่งส่วนสิบกำลังสามไป โอเคไหมครับ ต่อมายี่สิบสองโอเคทำเองได้เนาะประมาณนี้พอได้ไหม พอได้ไหมพอได้ไหม ได้เนาะโอเค ทำไมมันไม่เห็นคนวะเดี๋ยวนะ มันซ่อนอยู่ไหนไม่รู้ ไม่ <laughs> เป็นไร อ่ะต่อมาดูตัวอย่างนะฮะที่สองนะครับอ่ะ ทำให้เป็นทศนิยมใช่ไหมก็ ตอบอะไรฮะทำเป็นทศนิยมก็เป็นอันนี้สามสิบแน่นอน สามสิบจุดอะไรอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งยกกำลังหนึ่งนะก็คือเลขเจ็ด ตำแหน่งที่สามคือเลขหนึ่งก็แสดงว่าตำแหน่งที่สองไม่มีให้เป็นเลขศูนย์ไป เจ็ดศูนย์หนึ่ง ต่อมาข้อสองนี่ก็เป็นแปด ทศนิยมตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่สี่ไม่มีตำแหน่งที่ห้าคือเลขแปดนะครับประมาณนี้ พอเข้าใจไหมฮะข้อนี้ น่าจะพอเป็นนะฮะ ต่อมาเลขเก้านะฮะ ค่าของเลขเก้าในทศนิยมนี้คือเลขอะไร ค่าของก็คือต้องคูณด้วยอะไรครับเอาเก้าคูณอะไร มันตำแหน่งที่อะไรฮะตำแหน่งที่สองก็หนึ่งส่วนสิบกำลังสอง นะหรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับหารร้อยนะฮะ สิบกำลังสองคือร้อยนะก็หารทศนิยมตำแหน่งที่สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้า พอเข้าใจเนาะอืม ต่อไปข้อที่สี่เนี่ยทำเองได้นะครับ อันนี้ตำแหน่งเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดค่าประจำหลักค่าประจำหลักคือหนึ่งส่วนสิบกำลังหนึ่ง นะเลขเจ็ดนี้ก็ตำแหน่งที่สามก็หนึ่งส่วนสิบกำลังสามค่าประจำหลัก พอเข้าใจไหมครับ แล้วก็ทำข้อนี้มาด้วยนะฮะ โอเคครับประมาณนี้การบ้านมีสี่ข้อ นะไม่ทันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยลุยกันต่อยาวๆรัวๆนะฮะ <laughs> โอเคครับมีอะไรสงสัยไหมครับ